ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกทุกท่านเนาะ วันนี้พ่อคำเพชรก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อคำเพชรหาปลาแม่น้ำโขงคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ลงมายามเบ็ดยามอันอันเสือกเพียคือเก่าล่ะพี่น้อง ยามไปแล้วเนาะยามไปแล้วรอบหนึ่งพี่น้องรอบ รอบรอบบ่ายบ่ายสองเนาะยามไปแล้วรอบหนึ่งครับได้ได้ปลาตูนหนึ่งตัวพี่น้องได้ปลาตูนหนึ่งตัวเด้อครับผม ได้ปลาตูนตัวหนึ่งเนาะ ช่วงเช้าได้สองตัวแล้วก็ขึ้นเมื่อพี่น้องกินข้าว ยังเรียบร้อยแล้วก็ลงมาอีกมายามได้ได้ตัวหนึ่งตอนนี้ ได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะก็สิ นั่งรอยามอีกรอบหนึ่งพี่น้องยามอีกรอบหนึ่งจังสิได้ขึ้นเมื่อเนาะ ยามอีกรอบหนึ่งซะก่อนตอนนี้ก็ ประมาณบ่ายสามสิบห้านาฬิกาเนี่ยแหละเนาะ ยามอีกรอบหนึ่งพอเขาเพชรก็จังสิได้ขึ้นเมื่อ ก็สิได้ขุดไส้เดือนซะก่อนล่ะเพราะว่า กุ้งที่เอาไปเสียบมันมันมันเบิดล่ะพี่น้องใส่รอบกุ้งก็บ่ถูกเนาะเมื่อคืนประมาณ บ่ฮู้มันเป็นจั่งใดน้ำลดลงหลายกุ้งมันก็สิบ่บ่เดินขึ้นเนาะกุ้งบ่ขึ้นบ่หยังบ่บุมันจั่งบ่ถูกรอบพี่น้อง ก็ใส่ไปเลิกถือว่าใส่ได้ดีอยู่เมื่อวานแต่ว่ากุ้งบ่บ่ถูกหลาย ก็เลยสิบ่มีกุ้งเสียบเบ็ดตอนตอนค่ำ พ่อคำเพชรก็เลยสิได้ขุดไส้เดือนพี่น้อง ครับก็มื้อนี้ก็บ่ได้ถ่าย ช่วงยามสาวเบ็ดสาวเปียกก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะก็ถ่ายเป็นคลิป นั่งคุยกันนี่ล่ะมื้อนี้เนาะครับ มานั่งคุยกัน พ่อคำเพชรก็มีเรื่องสิคุยก็ ก็เรื่องนี้และเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการทำช่อง YouTube แหละเนาะ และก็เรื่อง ยาเนาะพี่น้องเนาะยาป้องกัน น้ำกัดเท้านี่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อคำเพชรลงมาพ่อคำเพชรก็ได้ ได้แช่แล้วเด้แช่ซะก่อนจั่งลงมาเอาเท้าเรานี่ล่ะไปแช่กับ มือเนาะเท้าเท้านี่แช่จักประมาณสิบนาทีแล้วเด้พ่อคำเพชรจั่งได้ลงมานี่ ยาอั่นป้องกันน้ำกัดเท้าก็คืออั่น สารส้มนั่นแหละพี่น้องหินส้มเด้อพี่น้องเด้อหินส้ม พ่อคำเพชรก็เอาน้ำใส่กะละมังแล้วเอาหินส้ม ถิ่มลงใส่ หินส้มก็ซื้อสิบบาทนี่ใส่ ถิ่มใส่โลดอยากใส่เทื่อเดียวก็ใส่อยากใส่สองเทื่อก็แล้วแต่เนาะ พี่น้องสิบบาทได้หลายเติบอยู่ ให้มันละลายแล้วเราก็เอาเท้าเราแช่ก่อนเราสิลงมาโขง ว่าเราหาปลาประจำเนาะ ลงมาอยู่กับน้ำโขงนี่มันสิกัดเท้าได้พี่น้องถ้าเราบ่มีการดูแลรักษาอาจสิเป็นแผลแล้วก็ติดเชื้อได้เนาะอันตรายคือกัน พ่อคำเพชรก็ได้สูตรดีๆมาฝากพี่น้องชาวประมงบ่ว่าจะหาปลาตามลำแม่น้ำชีลำแม่น้ำมูลเนาะ ลำน้ำโขงนี่ล่ะ เราลงประจำเด้ถ้าบ่ลงประจำก็บ่เป็นหยังดอกลงมาก็ บ่ได้ ถืกน้ำถืกหยังมากมายก็บ่เป็นหยังดอกอันพี่พ่อคำเพชรนี่หาประจำลงมาทุกมื้อเนาะใช้เวลาเป็นเดือนสองเดือนน่ะอยู่กับน้ำโขงขึ้นต้องดูแลตรงนี้ก็มียาสูตรนี่ล่ะ <laughs> สารส้มเด้อพี่น้องเด้อซื้อมาแช่น้ำแล้วก็เอาเท้าจุ่ม ซะก่อนเราจะลงมาโขงขึ้นเมื่อเราก็ทำความสะอาดอาบน้ำอาบทาเนาะทาสบู่ฉีดแอลกอฮอล์นำแล้วก็จังมาแช่อีกเทื่อนึงก็ได้พี่น้องบ่เป็นหยังเด้อแช่สารส้มมาแช่ไว้ บ่ให้น้ำกัดเท้าบ่ให้เราติดเชื้อนี่แหละมันก็เป็นยา ยาสูตรหนึ่งที่ชาวประมงเพิ่นพากันใช้กันเนาะ พ่อคำเพชรก็ได้ของ ดีๆมาฝากพี่น้องชาวประมงพวกหาปลาทั้งหลายนั่นล่ะ ป้องกันไว้เด้อพี่น้อง ดีกันได้ดูแลการติดเชื้อมันก็แม่น้ำโขงมันเชื้อโรคมันมันส่วนมากมันก็จะหลายอยู่ในน้ำมันขุ่นมันนี่เนาะ ป้องกันไว้พี่น้อง ติดเชื้อมาแล้วก็อันตราย หาปลาก็บ่ได้สองก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิตเนาะ ติดติดเชื้อในกระแสเลือดได้คันติดเป็นแผลเป็นบาดนี่ก็หยุดเลยล่ะถ้าพ่อคำเพชรมีแผลมีหยังรักษาแล้วมันบ่หายนี่พ่อคำเพชรก็สิหยุดเลย พวกก็สิบ่ได้ไผกันล่ะพี่น้อง ให้หยุดถ้ามีแผลนะให้หยุด เสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดเนาะพี่น้องเนาะครับผม บอกสู่ฟัง <laughs> บ่บ่ได้ถ่ายคลิปนั่นนี่นั่นแล้ววันนี้มานั่งคุยจ้าจี้โจยกันสิล่ะพี่น้องๆ <coughs> แล้วก็เรื่องต่อไปก็คือเรื่อง เรื่องทำช่อง YouTube นี่ล่ะ พ่อคำเพชรก็ใกล้แล้วล่ะใกล้สิเข้าสู่เป้าหมายว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านแล้วเด้ อยู่ใน ช่วงสุดท้ายของ ในสามร้อยหกสิบห้าวันน่ะนะพี่น้อง เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ววันที่แปดกันยายนนี้ มื้อเปิดช่องของพ่อคำเพชรวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพ่อคำเพชรเปิดมันก็จะครบนี่ละวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ล่ะสิครบหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันนะพี่น้อง ก็สิอยู่ในอัน กรอบกฎเกณฑ์ของทาง YouTube เพิ่นกำหนดให้เนาะให้ครบ สี่พัน ชั่วโมงในสามร้อยหกสิบห้าวันนะพี่น้องนี่ล่ะ <laughs> พ่อคำเพชรก็ลุยตรงนี้แหละเดี๋ยวนี้เนาะตอนนี้ก็ยอดชั่วโมงก็ อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่แหละพี่น้องประมาณนี้เนาะก็เหลืออยู่ห้าร้อยกว่าๆตอนนี้ณมื้อนี้นะครับณมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเนาะ ก็ลุ้นไปอีกวันที่แปดกันยาบ่ฮู้ว่าสิเหลือสิบกว่ามื้อเนาะสิบเอ็ด สิบสองมื้อแล้วพี่น้องลุ้นกัน ลุ้นเบิ่งว่ามันสิผ่านหรือบ่ผ่านพ่อคำเพชรก็พยายามทุกอย่างจนสิบ่ได้ไปจนบ่ได้ไปคอมเมนต์ ช่องเพื่อนๆเด้อพี่น้องพ่อคำเพชรก็ใช้โทรศัพท์เจ้าของดันช่องตัวเองอยู่เว้าซื่อๆนี่ล่ะเนาะดันช่องตัวเองอยากให้เวลามัน ได้ตามกรอบตาม กำหนดเพิ่นที่กำหนดให้เนาะ สิผ่านหรือบ่ผ่านสิได้หรือบ่ได้ก็ อีกเรื่องหนึ่งในวันที่แปดกันยายนนี่ครับผมคือพ่อคำเพชรก็บ่ได้ ได้เก่งเรื่องจั่งซี้เนาะก็มีแต่ว่า อ่านเบิ่งระเบียบเพิ่นก็เฮ็ดตามเพิ่นน่ะหรือว่าคุณพี่เพื่อนๆน้องๆทุกท่านมีประสบการณ์หยังแหน่ก็ บอกพ่อคำเพชรแหน่เด้อแนะนำพ่อคำเพชรมาเนาะครับเนาะจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขในการทำช่องนะ เพราะว่าพ่อคำเพชรก็บ่ได้มีประสบการณ์บ่เก่งอิหยัง และการทำคลิปต่างๆพ่อคำเพชรก็บ่บ่เก่งพี่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมี คำแนะนำก็แนะนำพ่อคำเพชรมาแหน่ยินดีจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขในแต่ละคลิปครับผมพ่อคำเพชรก็บ่ หนึ่งเรื่อง ตัดต่อเรื่อง ทำหน้าปกคลิปจั่งซี้พ่อคำเพชรเฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่าหาก ก็คือสิบ่แม่นเรื่องที่ซีเรียสหยังดอกเนาะ คลิปพ่อคำเพชรก็เป็นคลิปยาวๆเอาธรรมชาติจากแม่น้ำโขงนี่ล่ะให้เบิ่งเนาะ ยามเบ็ดยามเสือกเปียกเสือกหยังนี่ล่ะหาปูหาปลานี่ล่ะให้เบิ่งเป็นคลิปธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติอีหลีแหละคลิปพ่อคำเพชรบ่ได้เฮ็ดหยังก็ซ้ำสมชื่อช่องพ่อคำเพชรหาปลาแม่น้ำโขงหั่นล่ะ ก็บ่ได้ไปซีเรียสหยังดอกเรื่องจั่งซี้แต่ว่าหาก มันบ่แม่น อันนี้เนาะเราก็ทำของเราไปจั่งซี้ล่ะก็บ่ได้ว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถอิหยังแต่ว่าเห็นเพิ่นเปิดช่องก็อยากเปิดนำเพิ่นว่าสร้างรายได้ก็ อยากให้มันผ่านนั่นล่ะพี่น้องอยากให้เปิดสร้างรายได้ลองเบิ่ง ถ้าได้เปิดสร้างรายได้แล้วสิจั่งใดก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะขอให้ช่องเราผ่านกฎเกณฑ์ของทาง YouTube เพิ่น ครับ ส่วนคลิปที่ลงไปแต่ละคลิปเนาะก็เป็นชั่วโมงพู้นล่ะพี่น้องเป็นชั่วโมงหรือว่าสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีขึ้นไปแต่ละคลิปนะ ครับผม ของเพชรก็บ่ได้คอยไลฟ์สดอีกต่างหากเนาะไลฟ์สดก็คือว่าล่ะมันบ่มีเวลาเราสิมานั่งคุย อ่านคอมเมนต์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมันก็บ่มีเวลาเพราะเพชรบ่มีเวลาอีหลีเนาะ ก็คือ ใช้เวลาอยู่กับนี่ล่ะการทำมาหากินกับยามเบ็ดยามเพียงซี้ล่ะพี่น้อง ก็เลยว่าเรามีเวลาเรายามเบ็ดนำถ่ายคลิป ไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งภาพการทำมาหากินของพ่อของเพชรนี่ล่ะไปนำก็ไลฟ์สดก็ แม่นอยู่มันก็ได้เวลาเร็วเนาะแต่ว่าเราก็ มันบ่มีเวลา สิอ่านฮอดคอมเมนต์พี่น้องบางครั้งเราก็เมื่อย เมื่อยนี่คำว่าเมื่อยนี่คือเมื่อยจากการทำ ประมงนี่ล่ะพี่น้องเพื่อสิได้ ขึ้นเมือ เพื่อสิไป ทำกับครอบครัวก็เมื่อยแหล้วเนาะเอาลูกซอยเมียแหน่อันนี้นี่เพื่อทำกับคงคนเอาคนอยู่กันซ้ำเนี่ย สามสี่คนพ่อแม่ลูกพี่น้องมันก็บ่มีไผเอาซอยน้องน้ำทิพย์ก็ยังน้อยมันก็เลยบ่ได้มีเวลาไลฟ์สดแทบสิคอมเมนต์พี่น้องก็ยังบ่มีเวลานะเพราะว่าเรา คือล่ะมันมัน มันจำกัด ระเบิดแล้วก็มาทำช่อง YouTube บาดนี้มันก็อยู่ในช่วงมีลูกน้อย เอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวเองก็บ่ได้ค่อยอิสระเฮาสิมุ่งเน้นแต่อยู่กับหน้าจอจั่งซี้มันก็บ่มีไผเอาลูกซอยเมียเนาะนุ่นพรทิพย์ก็ซอยได้ก็พอส่ำนั้นนะพี่น้อง ก็เลยเวลาก็มีส่ำนี่แหละก็เร่งอยากให้ตัวเองผ่านแหน่เพื่อ อยาก เปิดสร้างรายได้คือเพื่อนๆพี่ๆช่องๆเพิ่นช่องอื่นเพิ่นน่ะนะเนาะจะได้เฮาก็สู้ไปสิแหละจมไปสิแหละพี่น้อง กัน จมไปสิพี่น้องก็มาเบิ่งมาหยังแล้วก็คอมเมนต์แนะนำพ่อคำเพชรนี่เด้อว่าเฮ็ดจั่งซี้เป็นแนวนั้นแนวนี้จั่งใดมันจั่งสิผ่านสิหยังได้เร็วจั่งซี้นะก็มีช่องทางใดซอยพ่อคำเพชรก็ซอยแหน่เนาะพี่น้องเพื่อนๆซอยแหน่เด้อครับซอย เบิ่งคลิปซอยจั่งใดหลายวิธีใดล่ะให้ชั่วโมงพ่อคำเพชรเพิ่มขึ้นพ่อคำเพชรก็บ่บ่บ่รู้จักสิแนะนำดอกเนาะ ก็มีแต่ว่าพ่อคำเพชรฝากไปทาง คลิปนี่แหละว่าเออพ่อซอยพ่อคำเพชรได้ในวันที่ให้มันครบ สี่พัน ชั่วโมงในวันที่แปดนี่ก็ซอยพ่อคำเพชรแหน่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านมีวิธีซอยแนวใดหั่นนะ <laughs> เออ พ่อคำเพชรก็บ่ฮู้คือกันได้แต่ว่า บางคนบางท่านก็แนะนำว่าให้ไลฟ์สดจังซี้ อืมไลฟ์สดก็แม่นอยู่แต่ผมเองก็บ่มีเวลาแล้วก็เฮาไลฟ์ไปแล้วก็ เพื่อนๆก็มามันก็บ่บ่บ่หลายสินะคือผมก็บ่แม่นว่าผู้ คนดังแล้วก็มีประเด็นนั้นเด่นนี้ต้องมาพูดมาหยังสิก็บ่มีมีแต่มานั่งหน้าจอแล้วก็คุยถ้าตอบคอมเมนต์ทักทายกันไปธรรมดามันก็ยอดชั่วโมงก็บ่ขึ้นหลายคือเก่าได้ ผมเบิ่งแหละมีแต่ว่าลงคลิปนี่ดีกว่าเนาะพี่น้องเขามาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดก็แต่ว่าให้พ่อคำเพชรได้ได้ชั่วโมงเพิ่มสินะเฮ็ดซอยๆแหน่ <laughs> เท่านั้นแหละวิธี สิฝากเนาะ เฮ็ดจั่งใด เวลาไลฟ์สดนี่มันน้อยพี่น้องแต่ว่าไลฟ์สดมันเฮาก็ต้องมีเวลาเติบเฮาบ่มีเวียกมีงานอย่างอื่นจั่งซี้เนาะ นั่งไลฟ์สดอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ เอฟ ซี มันก็ตัวนั้นน่ะสุดยอด แต่เวลาเพิ่นบ่ให้บ่ให้ขึ้นสิแล้วก็เห็นตามคลิปก็ลงมายามเบ็ดยามเพียกอืมสิละพี่น้อง อืม หาอยู่หากินไปนำตัว <laughs> เพิ่นเด้พี่น้องวิวหนองโขงเนาะเพิ่นก็สวยงามอยู่ดอกตอนนี้น้ำโขงก็ลดลงเด้อครับ น้ำโขงลดลงเนาะลดลงเป็นสิบเมตรแหละดิ ทางสั้น เออบ่ถึงสิบเนาะอายุประมาณ เจ็ดแปด เมตรนี่แหละทางสั้นนี่พี่น้องทางสั้นจังซี่เนาะ น้ำก็อยู่วางเทิงนี่เทิงพอก็เพชรนั่งไปจักน้อยน้ำมันขึ้นฮอดว่าหั่นตอนนี้ก็ลดลงไปพุ่น ลดลงไปอยู่ลุ่มพุ่นเด้อพี่น้อง ลดลงทุกมื้อละ ช่วงนี้ลดลงทุกวัน น้ำ ก็สิมีขึ้นแล้วก็แต่ว่าสิขึ้นอยู่ดอกมันยังอยู่ในช่วงเดือนกันยาทางหน้าอยู่เนาะพี่น้อง ก็ฟังข่าวอยู่ว่ามีพายุเข้าบ่ทางหนองคายนครพนมพุ่นล่ะทาง เหนือๆพุ่นล่ะทางลาวทางจีนพุ่นล่ะเนาะมีพายุเข้าบ่ถ้ามีพายุเข้า ฝนตกทั้งพุ่น น้ำทางบ้านผมนี่ก็มีโอกาสขึ้นพี่น้องในช่วงเดือนกันยายนนะฟังเบิ่งเนาะตอนนี้ลดลงก็บ่เป็นหยังพ่อคำเพชรก็ใส่เบ็ดใส่เปียกไปจังซี่ล่ะ มือได้มือบ่ได้หั่นล่ะ คือมื้อนี้เฮาก็ได้ ก็นับแต่เช้าพุ่นละมาแต่เช้านี่สองโตพ่อคำเพชรก็เอาไป ใส่เก็บใส่ตู้ไว้ตู้เย็นน่ะ แล้วก็ มาช่วงบ่ายนี่มายามก็ได้ตัวหนึ่งน่ะเด้ปลาตูนก็ตัวใหญ่เติบประมาณสามขีด ก็สิยามอีกรอบหนึ่งนี่รอบนี้รอบค่ำนี่ก็สิขุดใส่เดือนเอาไปเสียบแล้วก็ ตอนนี้เสียบกุ้งไว้อยู่แต่กุ้งมันเบิดล่ะมันบ่ได้หลายใส่รอบกุ้งก็บ่ค่อยถือ แต่ที่ยามอีกรอบนี่ว่าลุ้นเบิ่งว่าสิได้จักโตหั่นนะพี่น้องเนาะ ได้จักสองโตใครอยู่สามเส้นนี่เนาะ คือปลาตูนสามโตจังซี่ก็ เอาไปรวมกันก็สิได้อยู่ประมาณ กิโลหนึ่งจังซี่นะพี่น้อง เออมื้อวานนี่สี่โตที่พ่อคำเพชรลงคลิปได้สี่โตหั่นปลาตูนนั่นก็ได้แปดขีดเท่านั้นพี่น้องก็ได้ร้อยกว่าบาท ก็โอ้ยถือว่าดีดีใจได้ ได้ร้อยกว่าบาทก็เอาเงินให้ลูกให้เมียเนาะ ไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อเครื่องใช้ของสอยในเรือนในซ่านเล็กๆน้อยๆไป เพราะเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะ รายได้มันก็มาจากพ่อคำเพชรนี่แหละผู้เดียวเมียลูกท่าอยู่เนาะ ก็ได้มื้อละร้อยกว่าบาทก็ดีใจพี่น้อง ส่วนค่าน้ำมันรถก็ สามสี่ มื้อจั่งได้เติมลิตรหนึ่งดอกก็บ่ถือว่าบ่บ่สิ้นเปลืองในส่วนนั้นปานใด มันไปสิ้นเปลืองตรงที่เราซื้อเครื่องใช้ของสอยซื้อ อุปกรณ์ให้ลูกนั่นน่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นซีรีแลกเนาะ โน่นนี่นั่นนั่นล่ะเครื่องเครื่องใช้ของลูกของลูกผู้ใหญ่ลูกผู้น้อยล่ะรายจ่ายมันก็มีทุกมื้อ อันใดได้ไปให้เมียมื้อละร้อยห้าสิบจั่งซี้ดีใจเนาะผมนี่ล่ะดีใจเมียก็ดีใจว่าเรามีรายได้เข้าพี่น้อง จั่งใดมันมีลูกน้อยเมียก็ช่วยทำงานบ่ได้เนาะพี่น้องมันก็จะเป็นสิเงินดำเงินเดือนก็บ่มีแล้วเพราะของเพชรมาอยู่บ้านได้สามเดือนแล้วเดะ สามเดือนกว่าแล้ว รายได้ก็จากส่วนนั้นก็บ่มีแหละมีแต่ว่าจากการหาปลานี่นะ มื้อใดได้ก็ดีใจ มื้อใดบ่ได้ก็ดีใจคือเก่าล่ะเราก็หาสู้ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ดีใจว่าตัวเองยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้หาปูหาปลา มื้อใดเราบ่ได้ขายก็ได้กิน ของเพชรก็มื้อใดบ่ขายก็เอาไปให้เมียต้มเมียทอดให้ลูกกินซี้นะ เบิดเท่านั้นล่ะชีวิต ม่วนคือกันไดพี่น้องม่วนคือกันได้ทำช่อง YouTube นำ ได้ทำช่อง YouTube นำก็ม่วน เพื่อนๆเพิ่นก็เห็นอยู่พวกชาวประมงนำกันพ่อคำเพชรทำช่อง YouTube แล้วถ่าย ถ่าย YouTube ได้หั้นจั่งซี้เขาก็ทักทายท้วงกันมาอยู่ก็ถือว่า เป็นการ อันจะได้ล่ะเพิ่นเอิ้นเป็นประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งเนาะของพ่อคำเพชร หลายๆท่านเพิ่นก็ ชมเชยนำอยู่ดอกว่าเราถามคือเพิ่นก็รู้อยู่ว่าแต่เพิ่นก็สิเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้นำเราเนาะเพิ่นก็รู้อยู่ว่าการทำช่อง YouTube มันมีรายได้ นู่นนี่นั่นอยู่นะเพิ่นก็คงรู้แต่ว่าสิได้เท่าใดเท่าใดเท่าใดบ่จักคือพ่อคำเพชรก็บ่จัก แต่ว่ามันได้ใจมัก ได้ได้มักและได้ได้เฮ็ดแล้วมาแต่ พู้นล่ะปีหกห้ากันยาเนาะวันที่แปดกันยาปีหกห้าก็ลองเปิดช่องเฮ็ดนู่นนี่นั่นลองเบิ่ง ก็เลยคุมื้อนี้ก็ตัวเองลงคลิปไปก็มีเพื่อนๆพี่ๆแนะนำ คำแนะนำจากพี่ๆจากป้าๆเพื่อนๆนี่ผมดีใจขนาดที่ได้เอามาปรับปรุงความคิดตัวเองนี่ก็ถือว่า มันมีส่ำนี้ก็ได้รับคำแนะนำจากพี่ๆเนาะหลายๆท่านเข้ามาคอมเมนต์แนะนำพ่อคำเพชรพ่อคำเพชรก็เอามาใช้เป็นประสบการณ์ชีวิตดีดีสำหรับพ่อคำเพชรหลายคำแนะนำเนาะ พ่อคำเพชรภูมิใจได้ในคำแนะนำที่พ่อคำเพชรลงคลิปไปไลฟ์สดไปมีพี่ๆเพิ่นแนะนำโอ้พ่อคำเพชรภูมิใจหลายเนาะพี่น้องภูมิใจได้ว่าเออ มันยังมีผู้แนะนำเรายังได้แก้ไขจั่งซี้นะพี่น้องยังได้แก้ไขปรับปรุงในการทำคลิป แล้วก็ ในการอั่นสิทำแต่ละคลิปแต่ยังเรื่องว่าตัดต่อเป็นบ่ซั้นซี้ก็เป็นอยู่แต่ว่าเรื่องเราสิทำปกคลิปให้มันคลิปดูดีน่าชวนชมพี่น้องเข้ามาเบิ่งจั่งซี้ผมเฮ็ดบ่เป็น ทำปกคลิปเฮ็ดบ่เป็นตั่ว <laughs> ก็เลยบ่มีปกคลิปมีแต่ว่าอ่าเราทำถ่ายวิดีโอแล้วหรือว่าหยังแล้วก็ ลงโลดลงลงโหลดลงไปโหลดใน YouTube หั้นพี่น้องก็เป็นอาศัยว่าเออเพิ่นเข้ามาเบิ่งเพิ่นก็บ่ได้ติเตียนหยังดอกว่า พ่อคำเพชรบ่มีปกคลิปเด้อเจ้าคลิปเจ้าบ่เป็นตาเบิ่งเด้อซั้นซี้เพิ่นก็บ่มี คำคอมเมนต์จั่งซั้นมาเนาะมีแต่ว่าเออให้กำลังใจหยังกันไปหั้นนะ ก็เต็มส่วนมากก็สิคลิปยาว พ่อคำเพชรช่วงนี้มีแต่คลิปยาวดอกพี่น้องคลิปก็สี่สิบนาทีขึ้นเนาะคลิปถ่ายหาปูหาปลามันก็ใจละมองพ่อคำเพชรก็ลงไปโลดนั่นแหละตัดต่อบางครั้งก็บ่ได้ตัด ถ่ายได้เท่าใดก็เอาลงคลิปไปเท่านั้นนะพี่น้องลงคลิปให้เต็มไปโลดมันยาวแหน่ <laughs> ก็ ฝากทุกๆท่านให้กำลังใจพ่อคำเพชรในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของ ของการทำช่อง YouTube แล้วปีนี้เนาะว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านมาลุ้นกันเด้อพี่น้องลุ้นกันเด้อวันที่แปดกันยายนสิผ่านหรือบ่ผ่านเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านเข้ามาเป็นกำลังใจแนะนำเด้อล่ะอย่าลืมแนะนำพ่อคำเพชรจั่งใดจั่งสิผ่าน แนะนำได้ครับถ้าผ่านแล้วทุก ทุกท่านก็ถือว่าเป็นผู้ที่ผู้ที่มีบุญคุณต่อช่องพ่อคำเพชรหลายๆเนาะถ้าช่องผ่านนี่ เปิดสร้างรายได้แต่ตอนยังสิมีหยังแหน่กฎต่างๆผมก็ยังบ่ทันรู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดแหน่ ก็รอติดตามกันต่อไปครับพี่น้อง ส่วนมากคุณพี่ที่เพิ่นล่ะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นล่ะเพิ่นแนะนำเนาะหลายๆอย่างบ่ลืมพระคุณเพิ่นดอกครับผม เพราะคำเพชรบ่ได้มีประสบการณ์ชีวิตในการทำช่อง YouTube อิหยังเนาะ ก็อาศัยเพิ่นแนะนำมาก็โอ้ดีใจก็เฮ็ดตามเพิ่นทุกอย่างผมบ่เคยว่าสิ ฝืนในการทำ คลิปทำอิหยังต่างๆในการเปิดช่อง YouTube คุณพี่เพิ่นแนะนำบ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะบ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่น ต่อไปก็สิได้เอ่ยหั้นแหละ <laughs> คุณพี่คนนี้ถือว่าเป็นผู้มี <coughs> พระคุณเนาะพระคุณในการทำช่อง ถ้าบ่ทันได้เอ่ยชื่อเพิ่นดอก เป็นสุดยอดนะเนาะเป็นผู้มีกำลังใจกับคน อีสานเฮานี่ล่ะแต่เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศเนาะ ก็หลายๆท่านละทุกท่านล่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศเนาะก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจพ่อคำเพชร แต่ มีพี่คนนี้แหละที่ในกล้าแนะนำพ่อคำเพชรว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้นะใกล้นั้นก็คอมเมนต์ทักทายกันธรรมดาที่พี่คนนี้นี่ เพิ่นแนะนำพ่อคำเพชรให้เฮ็ดจั่งซั้นเด้อคำ คำเพชรพ่อคำเพชรจั่งซั้นจั่งซี้มันจั่งสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ผมก็เอาคำเพิ่นแนะนำแล้วมามาใช้ จนชั่วโมงขึ้นมาถึง สามพัน กว่าเท่าคุมื้อนี้พี่น้อง แต่ก็เหลืออีกบ่หลายนี่ล่ะนี่ก็ได้จากคำแนะนำเพิ่นเนาะ ต่อไปก็ มีแนวใดขอบคุณแทนตอบแทนบุญคุณเพิ่นได้ก็จั่งสิตอบแทนในช่องพ่อคำเพชรผ่านกฎเกณฑ์ก่อน <laughs> ผ่านกฎเกณฑ์ก่อนเนาะ ตอนนี้พ่อคำเพชรก็สิได้ ได้เวลาสิลงไปยามเบ็ดแล้วล่ะสิได้ขุดไส้เดือนซะก่อนพี่น้องแต่ว่าสิบ่ได้ลงคลิปเนาะขุดไส้เดือนก็สิคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปนั่งคุยกันนี่ล่ะ จ้าจีโจยกับพี่กับน้อง ให้เห็นวิวน้ำโขงนำสวยๆงามเนาะ พ่อคำเพชรก็สิได้ ขอตัวไปขุดไส้เดือนก่อน สิซาวเบ็ดยามเบ็ดรอบนี้ก็สิขึ้นเมือเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจพ่อคำเพชรคือเก่าหั่นล่ะครับผมบ่บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ ให้พี่น้องที่เขามารับชมช่องพ่อคำเพชรมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับผมร่ำรวยร่ำรวยให้ผ่านกฎเกณฑ์ทุกทุกช่องเนาะ ครับผมก็สวัสดีครับ